สวัสดีครับ Raw BJJ Tips ครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาที่สมบูรณ์โฮมครับ แล้วก็ มีโอกาสได้ แนะนำนะครับ drill บางท่านะครับ ที่เราเห็นว่า สำหรับคนที่ฝึก BJJ นะครับ drill จาก วิชาไอคิโดเนี่ยบางอย่างที่มี movement ใกล้เคียงและสามารถนำไปใช้ได้รบกวนอาจารย์โจ้ครับผม
ครับผมก็ใน movement ของ Aikido นะครับหลักๆ position ที่เราฝึกกันจะมี ในแบบคลาสสิกนะครับ สาม สามประเภทลักษณะหนึ่งก็คือยืนยืนเล่นทั้งคู่ทุกคนเคยเห็นกันอยู่แล้วสอง คนยืน คนเข้าทำร้ายจะยืนคนป้องกันตัวจะนั่งอย่างนี้ นะครับกับอันที่สามนะครับก็คือนั่งทั้งคู่ ในสอง position สอง position หลังเนี่ย เราจะมีเทคนิคหนึ่งที่จำเป็นจะต้องฝึกนะครับจริงๆก็ฝึกเป็นพื้นฐานของนักไอคิโดทุกคนคือจิโกจิโกคือการเดินเข่า นะเดินเข่านะ มาจากการนั่งเซซ่าเนี่ยครับ ตั้งเท้าขึ้นแล้วก็ นะก็ movement ที่เราเคยเห็นการทำ basic แบบท่ายืนมันก็จะมีการ แบบนั่งหมุนตัว นะครับหมุนตัว นะก็จะใช้ตรงนี้มาเป็น base ในการเคลื่อนที่แทนการเดิน นะครับผมก็จริงๆที่มามันก็คือ สัญชาติวิชานี้มันมาจากญี่ปุ่นการนั่งพื้นก็เป็นธรรมเนียมปกติ ที่จะอาจจะเจอผมว่าในสมัยโบราณก็นั่งกันอยู่คงแบบ เข้ากันทำร้ายกันได้นะครับก็เลยมีการฝึกท่านี้มานะ
คราวนี้เห็นไหมครับลักษณะเมื่อกี้นะครับบาง movement เนี่ยคือถ้าเรามาปรับใช้ในในจูจิตสูเนี่ยค่อนข้างใช่เช่นกันที่ มันก็เหมือนกับเวลาเราชูดเข้าไปจับเดินนิดนึงนะครับ
ครับ
ประมาณเดินยืนเข้ามาพอจะเข้าไปจับ หมุนแบบนี้นะครับ ครับเหมือนกับท่ามวยปล้ำที่ wrestling ที่เราฝึกเป็นเป็นประจำผมมองว่า
อ่า
drill เหล่านี้เนี่ยจะช่วยช่วยพัฒนานะครับ movement ของทางผู้ฝึกได้นะครับก็ ก็อาจารย์โจ้มีอะไรแนะนำอีกไหมครับผม
ครับก็ความแตกต่างของ detail มันจะต่างกันนิดนึงกับ การนำไปใช้ของ บี เจ เจ ยูยิตสูหรือจูโดก็คือมันจะ detail จะไม่ค่อยชัดเจนเรื่อง ระเบียบ
อืม
ร่างกายของขาไอคิโดจะค่อนข้าง fix ว่าขาจะไปด้วยกัน นะ
อ่า
ขาหลังมันถูกผูกกันไว้ นะเข้า เพื่อ หนึ่งเพื่อเพื่อความมั่นคงในการเคลื่อนที่ คือไอคิโดมันไม่ใช่เป็นการ เข้าปะทะและ ต่อสู้ มันเป็นเกมแบบญี่ปุ่นนะครับที่ป้ง ปุ้งแล้วไปเลย ปุ้งแล้วไปเลย ฉะนั้น พุ่งเข้าไปมันต้องไปต่อที่เร็วที่สุดอ่านะครับ ก็อันนี้คือเทคนิคจิกุหรือการเดินเข่า
ก็เห็นว่า หวังว่าที่เทคนิคทางนี้นะครับก็จะช่วยสร้าง movement เสริมให้กับทางการเล่นชูยิตสูได้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์โจ้มากครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าต่อไป BJJ Tip by Raw BJJ จะเป็นท่าไหนก็ ฝากกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ และ follow เราได้ที่ raw underscore bj นะครับ